คนไข้หลายท่านที่ป่วยเป็นรูมาตอยด์เนี่ยคง มีความทุกข์ทรมานนะครับจากการปวด ข้อตอนเช้าๆนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาอธิบายถึงสาเหตุอาการปวดสารที่ทำให้เกิดการปวด และวิธีการรักษาหรือลดอาการปวดตอนเช้า โดยที่ ไม่ต้องพึ่งยาสเตียรอยด์ นะครับนะก็มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับ เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวแล้วก็ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ วันนี้ก็จะเป็น หัวข้อเกี่ยวกับ คนดังกับโรคนะครับน่าจะเป็นตอนที่ 17 แล้วนะครับคือจริงๆเนี่ย มีคนไข้ท่านหนึ่งนะครับนะไม่ใช่คนไข้สิ แฟน YouTube ท่านหนึ่งก็ท่านคอมเมนต์มาบอกว่าอยากให้หมอพูดเกี่ยวกับเรื่องโรครูมาตอยด์นะครับนะก็พอดีหมอพยายามหาคอมเมนต์แล้วเนี่ยหาไม่เจอก็เลย ขึ้นเป็นหน้าว่างๆไว้นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ก็พยายามหาคอมเมนต์ของท่านอื่นๆที่ติดเอาไว้ว่าเราจะพูดเรื่องโรคอะไรบ้างนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นโรค ITP แล้วก็ไมเกรนนะครับวันนี้มาคุยกันเรื่องโรครูมาตอยด์กันก่อนนะครับนะ ใครบ้างนะครับดาราท่านไหนบ้างที่ป่วยเป็นโรครูมาตอยด์นะ โอ้ ใครพอจะจำได้บ้างนะครับคือจริงๆเป็นดาราดังยุคหมอเนาะคุณรัชนกแสงชูโตนะครับนะ เป็นดาราดังมากนะครับเข้าวงการตั้งแต่อายุประมาณ18นะครับแล้วก็เริ่มเฟดตัวเองออกไปประมาณอายุ30 ปลายๆนะครับก็อยู่ในวงการเกือบ20 ปีนะครับ คุณรัชนกเนี่ย เริ่มป่วยเป็นโรครูมาตอยด์นะครับอาการแกอันนี้คือ จากที่ฟังคลิปที่แกเล่าให้ฟังนะหมอก็จะมาย่อยให้ฟังก็คือว่า อาการของแกก็คือว่า อยู่ดีๆแกปวดข้อเท้าอย่างรุนแรงยืนยืนอยู่แล้วก็ล้มลงไปเลยนะครับแต่เป็นอาการตอนเช้า จำไว้เลยนะครับอาการรูมาตอยด์เนี่ยมักจะเป็นอาการตอนช่วงเช้านะครับนะคือตื่นขึ้นมาแล้วยืนไม่ได้ เลยก็เลยไปหาหมอ คือถ้าถามว่า แกบอกว่าแกก็เคยมีอาการดังกล่าวเนี่ย ก่อนหน้านี้แล้วล่ะแต่ว่าปวดเล็กๆน้อยๆก็ไม่คิดว่าเป็นอะไรคิดว่า เกิดจากการเดินมากหรือไปออกกำลังกายมากนะครับและอาการเป็นมากขึ้นเรื่อยๆจนวันหนึ่งเป็น เต็มที่แล้วก็เลยอาการแสดงออกตอนเช้า ดาราอีกท่านหนึ่ง ยุคหมอเหมือนกันคุณอ่ำ อัมรินทร์ก็เป็นรูมาตอยด์ โดยคุณอ่ำเนี่ยให้ประวัติว่าอาการของคุณอ่ำเนี่ยเป็นปวดตามข้อนิ้วมือข้อเล็กๆซึ่งต้องบอกว่าอาการของคุณอ่ำเนี่ยเป็น typical คืออาการที่ คนที่เป็นรูมาตอยด์มักจะเป็นก็คือปวดตามข้อเล็กๆก่อนนะครับไม่ได้ปวดตามข้อใหญ่อย่างคุณรัชนกเนี่ยปวดข้อเท้าข้อเท้าถือเป็นข้อใหญ่นะแต่คุณอ่ำเนี่ยปวดตามข้อนิ้วมือซึ่งเป็นข้อเล็กๆปวดตอนเช้าเหมือนกันจนกำมือไม่ได้กำมือไม่ได้เลย นะครับนะ เริ่มจากข้อ เล็กๆทีละข้อ อาจจะข้อเดียวก่อนเป็น2ข้อ3ข้อ หรือย้ายจากข้อหนึ่งไปอีกข้อหนึ่งไปอีกมืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุณอ่ำก็บอกว่าปวดทรมานมากกำมือไม่ได้เลย ตอนนี้เลยมีคำถามว่าคือถ้ามุดมีคนคิดตามที่หมอคิดนะก็คือ ทำไมรูมาตอยด์ถึงจะต้องมีอาการปวดตอนเช้า และอาการเบาลงเรื่อยๆตอนบ่ายๆหรือตอนเขาเรียกไงตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็น แล้วก็มาเริ่มใหม่ตอนเช้านะครับนะอ่ะอันนี้คือการของรูมาตอยด์ก็คืออย่างที่บอกว่า ตอนแรกเป็นอาการไม่มาก ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรคิดว่าปวดข้อปวดเข่าปวดนิ้วมือจากการออกกำลังกายหรือใช้งานหนัก ต่อมาเริ่มมีอาการเหนื่อยเพลียอาการเหนื่อยเพลียเนี่ยบางคนก็คิดว่าเป็นเพราะตัวเองไปทำงานนะออกไปอย่างพวกดาราเนี่ย เขาทำงานแบบทำงานหนักอ่ะ กลางคืนก็อาจจะต้องถ่ายงานด้วยนะครับนะอดนอนนะครับใช้ร่างกายเต็มที่ บางคนก็ให้ประวัติว่า ทำงานเสร็จกลางคืนเสร็จแล้วไปกินข้าวต่อไปเที่ยวต่อก็มีนะครับนะอาการก็คือปวดบวมนะครับ เขาเรียกไงปวดบวมแดงร้อนตามข้อมือโดยเฉพาะข้อเล็กๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นข้อที่ใช้งานบ่อย คนก็จะไม่คิดว่าตัวเองเป็นรูมาตอยด์ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยมักไม่คิดเพราะคิดว่ารูมาตอยด์เป็นโรคของผู้หญิงต้องบอกว่าเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผู้หญิงเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับ อ่ะ อย่างที่พูดตั้งคำถามไว้ตอนต้นทำไมรูมาตอยด์จะต้องมาปวดตอนเช้านะครับ มันมีเหตุผลก็คือว่า ในสภาวะที่เราหลับอยู่เนี่ย ตรงบริเวณข้อนิ้ว หรือข้อตรงบริเวณที่เราปวดเนี่ยมันมีการขยายตัวของหลอดเลือด มันมีการขยายตัวของหลอดเลือดโดย ร่างกายผลิตสารขึ้นมาชนิดหนึ่ง คือสารที่ชื่อว่าไซโตไคน์ ถ้าฟังชื่อเนี่ยอาจจะเริ่มคุ้นหูจากเรื่องของโควิด ถ้าใครจำได้ดีก็คือโควิดเนี่ย ที่ตอนแรกบอกว่า เชื้อโรคมันกินปอดแล้วเราบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เชื้อโรคมันไม่ได้กินปอดแต่เชื้อโรคมันไปเหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบที่ปอด โดยมันไปดึงให้มีสารที่ชื่อว่าไซโตไคน์ปริมาณมากในเนื้อปอด และไซโตไคน์ก็จะไปนำเม็ดเลือดขาวมา ทำให้กัดกินปอด แบบเดียวกัน คืออยู่ดีๆร่างกายเราเนี่ย ตอนที่เส้นเลือดมันขยายตัว มันไปเหนี่ยวนำให้มีสารที่ชื่อว่าไซโตไคน์ มาตรงบริเวณข้อ สารตัวนี้เป็นสารที่เหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบ มันก็จะไปดึงเม็ดเลือดขาวมา ทำให้เกิดการอักเสบตามข้อ คราวนี้ก็ต้องคิดต่อไปว่าแล้ว อะไรอยู่ดีๆถึงได้ไปเหนี่ยวนำให้ไซโตไคน์มันทำงานผิดปกติโดยที่ข้อนิ้วเนี่ยมันไม่ได้มีการอักเสบนอกใช่ไหมครับอย่างก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าเอ้ย การติดเชื้อโควิดปอดมีการอักเสบมีเชื้อโรคเข้าไป เชื้อโรคไปเหนี่ยวนำให้ไซโตไคน์มาไซโตไคน์เหนี่ยวนำให้เม็ดเลือดขาวมา เม็ดเลือดขาวทำให้เกิดการอักเสบเกิดการกัดกินแต่อยู่ดีข้อเรา ไม่ได้มีการอักเสบทำไมไซโตไคน์ถึงได้หลั่งทำไมร่างกายของเราถึงได้ไปกระตุ้นการสร้างไซโตไคน์นะครับนะ อันนี้ แล้วตัวไซโตไคน์เนี่ยเขาเรียกเป็น keyword เลยนะเป็น key point ในการรักษารูมาตอยด์เพราะอย่างที่พูด ถ้าสมมุติว่าเราไปหยุดยั้ง การสร้างไซโตไคน์ หรือหยุดยั้งการหลั่งไซโตไคน์ได้แน่นอนว่าการอักเสบก็ไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับเขาก็จะมียาที่ชื่อว่า anti-rheumatic drug หรือว่า DMARD เนี่ยพวกนี้เป็นยาที่หยุดยั้งการสร้างของ รูมาตอยด์ การสร้างของไซโตไคน์เนี่ยอย่างที่หมอขีดเส้นไว้ข้างหลัง tumor necrotic factor นะครับ TNF นะ interleukin 6 interleukin 1 TL6 TL1 นะครับนะคือตัวเดียวกันนะ นี่คือภาพอย่างที่บอกก็คือว่า ถ้าเราเห็นไอ้ตัว IL เนี่ย IL 15 IL 18 อะไรเงี้ยนะ อันนี้คือส่วนที่บอกว่าเป็นตัวพวก interleukin มาดูก่อน หลักๆเลยมันจะมีอยู่ 3 ตัวทางด้านนี้นะทางด้านนี้นะก็คือ TNF นะ interleukin 1 tumor necrotic factor นะครับ IL-1 interleukin 1 แล้วก็ IL-6 interleukin 6 นะครับนะพวกนี้คือหลักๆเลยที่ทำให้เกิดการอักเสบเพราะนั้นก็จะมียาที่ไปกดการสร้างหรือกดการหลั่ง คราวนี้เรามาย้อนกันว่า งั้นถ้าสมมติว่าการเป็นรูมาตอยด์เกิดจากการ หลั่งไซโตไคน์ที่ผิดปกติอะไรบ้างที่มันไปเหนี่ยวนำให้ไซโตไคน์ทำงานผิดปกติอันที่หนึ่งเลย เขาบอกว่า มีการ เปลี่ยนแปลงของระดับฮอร์โมน อันนี้พูดให้ฟังก่อนนะบางคนตั้งครรภ์นะ หลังคลอดบุตรปุ๊บมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนเป็นรูมาตอยด์ก็มีนะแต่ไม่ได้พบบ่อย บางคน ใกล้วัยหมดประจำเดือน นะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ก็เกิดรูมาตอยด์ในช่วงอายุ 50 40 50 นะ บางคนไปผ่าตัดมดลูกตัดรังไข่ไปด้วยมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ตอนแรกก็อย่างที่บอกว่าพอตัดรังไข่ไปก็จะเกิดเขาเรียกว่าไง ภาวะเมโนพอสเนาะ วูร้อนวูบวาบแต่แล้วก็มีปวดตามข้อและมันเหนี่ยวนำให้เกิดรูมาตอยด์ก็ได้หรือการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสบางชนิดอย่างที่พูด ยกตัวอย่างอย่างโควิดเนี่ย ตรงไปตรงมาโควิดเป็นไวรัส เหนี่ยวนำให้มีการสร้างไซโตไคน์เกิดขึ้นนะครับนะ ภาวะอ้วนก็เป็นไปได้หรือ physical หรือ emotional trauma มีความเครียดนะครับมีความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายหรือจิตใจ เนาะ ทำให้เกิด ไซโตไคน์ผิดปกติได้แล้วก็เหนี่ยวนำให้เกิดรูมาตอยด์ได้ emotional factor เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า สมมุติใน5ข้อเนี่ย ใน5ข้อเนี่ยสิ่งที่เราสามารถเปลี่ยนมันได้ก็คือ ความอ้วนเราลดน้ำหนักได้ ความเครียด นะครับนะอารมณ์พวกนี้ ลดโอกาสเกิดการทำให้ไซโตไคน์มันหลั่ง นึกออกไหมแต่อย่างที่บอกว่า ไอ้ภาวะบางภาวะฮอร์โมนอย่างเงี้ยถ้าสมมติ เราสามารถ รับประทานฮอร์โมน replacement แต่อย่างที่บอกว่าฮอร์โมน replacement เนี่ยหรือการกินฮอร์โมนเนี่ย ต้องบอกว่าบางทีมันไม่ใช่ เรื่องที่จำเป็นจะต้องรับประทานและบางทีกินแล้วมันไปส่งเสริมให้เกิดเนื้องอกหรือมะเร็งที่อื่นได้นะครับนะ นั้นอย่างที่บอกว่าหลักๆมี3ข้อที่จะแก้ได้ นะครับนะ คราวนี้อย่างที่บอกว่ายากินอะไรบ้างก็ DMARD นะ DMARD ก็เป็นยาพวกลดการหลั่งไซโตไคน์คือลดที่ต้นกำเนิดแต่ไอ้ DMARD เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหมอเขาจะ ให้กินไปก่อน2อาทิตย์มันยังไม่ออกฤทธิ์หรอกเขาจะให้พวก NSAID กับสเตียรอยด์รับประทานไปก่อนเพราะมันออกฤทธิ์เร็วกว่า และหลังจากนั้นเนี่ยพอ DMARD หมดเริ่มออกฤทธิ์เขาก็จะลด NSAID กับสเตียรอยด์นะครับนะ อาหารเกี่ยวข้องไหมเขาบอกว่า อาหารมันก็เกี่ยวข้องกับรูมาตอยด์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยควรรับประทานอาหารแบบไหนอันที่หนึ่งก็คือ เวลาจะทอดอาหารต้องใช้น้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกก็แพงเนาะ ที่มีข่าวล่าสุดบอกว่าใช้น้ำมันขวดละ 2,000 น้ำมันมะกอกนะขวด หนึ่งแพงเหมือนกันนะครับนะ แล้วก็รับประทานอาหารนะส่วนใหญ่ให้เป็นเนื้อปลานะครับเนื้อสัตว์เนี่ยชนิดอื่น ให้ลดลงนะครับให้ทานเนื้อปลาที่มีโอเมก้า 3 แล้วก็ทานผักผลไม้นะครับถ้าส่วนใหญ่นะอันนี้ก็จะเป็นอาหารกลุ่มที่เรียกว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนนะครับนะที่ช่วย ลดโอกาสการเกิดรูมาตอยด์หรือทำให้รูมาตอยด์เนี่ยดีขึ้น นะครับนะ คราวนี้อย่างที่บอกว่า อารมณ์นะครับนะความเครียดนะการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะแล้วก็ความอ้วนเราแก้ไขได้อย่างที่บอกว่าถ้าเรากินอาหารปลากับผักเนี่ยมันผอมอยู่แล้วล่ะมันช่วยลดความอ้วนแน่นอน ส่วนเรื่องอารมณ์อย่างที่บอกว่าฝรั่งเนี่ยทำ paper เลยนะ Effect of Mind Body Training on Cytokine คือเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์หรือการควบคุมอารมณ์ได้เนี่ยมันลดการผลิตการสร้างสารอักเสบหรือไซโตไคน์ได้ หลายคนตอนนี้ก็คงบอกว่าการทำสมาธิถูกต้องนะครับนะการทำสมาธิ ลดการหลั่ง ไซโตไคน์ได้นะลดการหลั่งสารอักเสบได้นะ มีอีกหลายหัวข้อเลยนะครับนะ ที่ช่วยในการที่ปรับ ฮอร์โมนของร่างกายโดยการ ทำ สมาธิ นะครับนะ นั่งวิปัสสนาหรือแม้แต่การทำโยคะนะครับนะซึ่งอย่างที่บอกว่าฝรั่งก็ยอมรับแล้วว่าการทำสมาธินะครับนะ การ ทำโยคะนะครับนะช่วยสามารถลดการอักเสบ หรือลดการหลั่งของไซโตไคน์ได้นะครับนะก็สาระความรู้ดีๆนะครับจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวแล้วก็ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ